แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรฟังด่วนเลยค่ะธกส.จ่ายเงินเยียวยาชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรวันแรก แล้วก็มีตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วนะคะสำหรับการเยียวยาในครั้งนี้มีธกส.จังหวัดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จ่ายเงินเป็นวันแรกให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ ขั้นตอนเป็นแบบไหนตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราไปติดตามตารางการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรวันแรกค่ะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในกลุ่มนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่ธกส.เริ่มดำเนินการจ่ายเงินตามแผนการจ่ายเงินค่ะ ในส่วนของธกส.เตรียมโอนเงินในส่วนของค่าสินไหมประกันภัยข้าวนาปีนะคะสำหรับปี 2564 ตั้งแต่วันที่ 17 แล้วก็วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งวันนี้วันที่ 17 เป็นวันแรกค่ะที่มีตารางการจ่ายเงินของพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเสียหาย ข้าวเสียหายเช็คเงินด่วนค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเยียวยาชดเชยสินไหมในครั้งนี้ไร่ละ 1,260 บาท มีจังหวัดอะไรบ้าง ตารางการจ่ายเงินจังหวัดอะไรบ้างวันนี้มีมาฝากค่ะก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ 17 พฤศจิกายนที่ธกส.มีตารางการจ่ายเงินในส่วนของการเยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมค่ะ ซึ่งธกส.สาขาขุขันธ์ก็แนะนำวิธีตรวจสอบสิทธิ์รับเงินสินเชื่อประกันภัยข้าวนาปี 2565 นะคะ โดยธกส.จะมีตารางการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นวันแรกค่ะ ใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถตรวจสอบแล้วก็เช็คสิทธิ์แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลได้ค่ะ ที่ http://right.tgia ค่ะ .org ค่ะ ม้วนเดียวจบวันนี้ติดตามรายละเอียดกันค่ะซึ่งล่าสุดค่ะ ธกส.สาขาขุขันธ์ก็ได้โพสต์ Facebook แจ้งพี่น้องชาวนานะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เกือบจะทุกอำเภอค่ะ เตรียมรับเงินโอนสินไหม ในส่วนของประกันภัยข้าวนาปี 2565 นะคะคุณผู้ชม เยียวยาพี่น้องเกษตรกรน้ำท่วม หรือว่าเงินชดเชยค่ะ ความเสียหายจากอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมตามที่เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ในช่วงเดือนกันยายน 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ได้มีการส่งข้อมูลนะคะ ความเสียหายให้กับบริษัทผู้รับประกันภัยแล้ว และธกส.ค่ะ จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันแรก คือวันนี้ 17 พฤศจิกายนเป็นวันแรกค่ะ และโอนอีกครั้งนะคะ เป็นวันที่ 2 ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ค่ะส่วนกรณีในส่วนของธกส.สาขาอื่นลองติดตามข้อมูลข่าวสารดู เพราะว่า Esan Zap ก็จะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบอยู่แล้ว ถ้าหากธกส.ไหนมีแผนการจ่ายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามตารางการจ่ายเงินว่ามีอำเภออะไรบ้างในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตามตารางการจ่ายเงินนะคะ คุณผู้ชมที่สำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษค่ะเขตพื้นที่ปลูกข้าวที่ได้รับความเสียหายเกษตรกรที่จะได้รับเงินในรอบนี้นะคะ ในวันที่ 17 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีทั้งหมด 22 รายที่อำเภอกันทรารมค่ะ ต่อมาค่ะจะมีการโอนเงินอีกครั้งในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 เป็นการสรุปการจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนนะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวนาปีสำหรับปีการผลิต 2564 ในเขตอำเภอพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะคะ ก็จะมีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินค่ะ แล้วก็ค่าสินไหมทดแทนนะคะ ในส่วนของสำนักงานจังหวัดธกส.ศรีสะเกษนะคะ คุณผู้ชมอำเภอกันทรารมเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะได้รับเงินนะคะ วันที่ 24 พฤศจิกายนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ประกันภัยข้าวนาปี 111 ราย ที่อำเภอขุขันธ์ 1,196 รายค่ะ ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่ 813 ราย สาขาราศีสไลด์ 867 ราย สาขาห้วยทับทัน 222 ราย สาขาไผ่บึง 189 รายค่ะ สาขาปางกู่นะคะ 759 รายค่ะ สาขาน้ำเกลี้ยงนะคะ อยู่ที่ 44 ราย สาขานนคูน 44 ราย สาขาอุทุมพรพิสัย 72 ราย สาขาเบญจลักษ์ 4 ราย สาขาวังหิน 8 ราย สาขาพายุ 39 ราย แล้วก็สาขายางชุมน้อย 1 รายค่ะ อันนี้คือเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ขอสินเชื่อประกันภัยข้าวนาปีสำหรับปีการผลิต 2564 นะคะ ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 3 โอนมาที่ 17 พฤศจิกายนวันนี้ที่อำเภอกันทรารม แล้วก็ครั้งที่ 4 ค่ะ โอน 24 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ หลายอำเภอด้วยกันนะคะ ต้องเป็นพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประกันภัยข้าวนาปีค่ะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ตารางการจ่ายเงินตามนี้เลยค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนี่นะคะ เป็นประกันภัยของทางธกส.สำหรับลูกค้า แล้วผู้ที่ซื้อประกันภัยเท่านั้นถึงจะได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้ ส่วนของทางรัฐบาลยังไม่มีกำหนดว่าจะได้เงินเมื่อไหร่นะคะ คุณผู้ชมคะมันเป็นคนละส่วนกัน เพราะฉะนั้นตารางการจ่ายเงินนี้ คุณผู้ชมต้องรู้ว่าตัวเองได้ทำประกันภัยในส่วนของข้าวนาปีหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ธกส.เขามีการกำหนดแผนการจ่ายออกมาชัดเจนนะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ